สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปป.ลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ ครับกลับมาพบกันช่วงบ่ายๆวันนี้สายล่ามีข่าวข่าวเกี่ยวกับบ้านหอบฝันของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่ง วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เป็นครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนก็คงเห็นแล้วเกี่ยวกับ รั้วคาร์บอย วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงโดยการสั่งของแม่หน่อย ให้ทำการ ปิดตำนานบ่อด็อกเตอร์สมพงษ์ <laughs> นี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่าง แม่หน่อย เป็นคนที่มีหัวคิดที่จะปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนบ่อให้เป็นพื้นที่เพื่อให้เกิดประโยชน์ใช้สอยอะไรได้มากกว่านี้ถามว่าเสียดายไหมมีบ่อ ถ้าถามสายล่าก็เสียดายแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้อยู่นะครับว่าน้องเป็นซุปเปอร์สตาร์ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วบ้านเมืองไทย ในการที่เราจะปรับเปลี่ยน ส่วนที่ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้ใช้สอยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากนะมีบ่อน้ำก็ดีแต่ว่าเป็นเพียงบ่อบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงนั้นก็ถือว่า มัน มัน มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากโดยความคิดของแม่หน่อยก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตรงนั้นคือถม ถมที่ปรับที่ตรงนั้นให้มันดูดีแล้วที่สำคัญรั้วคาร์บอยก็สั่งรื้อให้รื้อออกเพราะว่าจะทำรั้ว รั้วรอบขอบชิดเหมือนกับรั้วที่ทำเสร็จไปเป็นกำแพงปูนแล้วก็มี อันลอยเป็นสแตนเลสนี่แหละครับในความคิดสายล่างนะครับแม่หน่อยคิดถูก ทำแบบนี้ก็สวยมันจะได้ดูดูมีความความแข็งแรงและความมั่นคงและความปลอดภัยที่สำคัญเราต้องยึดถึงความปลอดภัยมากที่สุด ในความคิดของสายล่างนะครับรั้วคาร์บอยก็เป็นรั้วที่สวยแต่ว่าไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับบ้านบ้านหอบฝันไม่เหมาะยังไงก็คือไม่เหมาะเพราะว่ารั้วคาร์บอย ในความคิดของทุกคนมันเป็นรั้วเขาเรียกว่า เป็นรั้วเพื่อความสวยงามไม่ได้มีอะไรที่ ปลอดภัยมั่นคง สักเท่าไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ล่าจะเห็นรั้วคาร์บอยนี่เขาจะเอาไป ไปทำอยู่แถว โคกหนองนาโมเดล ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้อยู่แล้วว่าปรัชญาของ เสด็จ เสด็จพ่อ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ตรัสไว้เกี่ยวกับการเกษตรเขาเรียกว่าการเกษตรทฤษฎีใหม่ เศรษฐกิจพอเพียง เขาก็จะทำรั้วคาร์บอยกั้นเป็นแปลงพื้นที่ ไม่มากอย่างเก่งก็หนึ่งไร่สองไร่ครึ่งไร่สองงานอะไรประมาณนี้แล้วก็จะทำรั้วคาร์บอย ประดับประดับพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียงตรงนั้นแต่ล่าก็มองเห็นตรงตรงนั้นไปมันก็เป็นรั้วเหมือนรั้วประดับเฉยๆแต่ว่า ถามว่ามีความปลอดภัยไหมไม่มีแต่ล่าพูดได้เต็มปากว่าไม่มีความปลอดภัยเพราะว่ามันจะเป็นเป็นรั้วเป็นชั้น คานคานปูนเฉยๆไม่ได้สามารถที่จะป้องกันอะไรได้ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าได้หมดนี่แหละครับแต่ถ้าเราทำรั้วรั้วรอบขอบชิดเหมือนเหมือนรั้วที่ทำเสร็จรอบบ้านของน้องอันนั้นจะปลอดภัยมากกว่าเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง สัตว์ร้ายก็เข้าไม่ได้สัตว์ที่ มี มีตัวที่ใหญ่เป็นตัวที่ใหญ่มันก็จะเข้าไม่ได้แต่ถ้าถามว่าเป็นรั้วคาร์บอยเข้าได้ไหมมันเข้าได้นะครับเพราะว่าไม่มันไม่ได้มีอะไรปิดกั้นเลยมันมันเปิดโล่งเขาเรียกว่าเปิดโอเพนไปเลยมันมีแต่มันมีแต่ความสวยงามถามว่าตอนแรกทำไมถึงไม่ทำ เขาก็ยังอยากมีบ่อคงคงไว้เหมือนเดิมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างของอุ๋งอิ๋งเราก็รู้อยู่ว่าน้อง มีแฟนคลับ เอฟ ซี เยอะ แม่หน่อยก็เลยอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสถานที่ตรงนี้ให้มันเป็นอะไรที่มันกว้างเพื่อการรองรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่จะมาหาน้องเป็นความคิดของแม่หน่อยที่มีความคิดที่ยาวไกลแล้วก็เป็นความคิดที่ดีวันนี้สายล่ามีคลิปบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับการถมที่ให้ดูเป็นเป็นขวัญหูขวัญตา นี่แหละครับก็เรียกว่าปิดตำนานดอกเตอร์สมพงษ์เพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีให้เห็นเหมือนเก่าแล้วที่สำคัญต้นมะยมทุกคนเสียดายนะครับสายล่าเข้าไปดูในคอมเมนต์อย่าไปเสียดายครับต้นมะยมถามว่าเป็นไม้มงคลไหมเป็นไม้มงคลแต่ว่าเขาปลูกขึ้นมาใหม่ได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเรามีพื้นที่เราก็จะปลูกขึ้นเขาเรียกว่าทดแทนขึ้นมาได้แล้วมะยมต้นนี้เป็นมะยมหวาน มันมันมันไม่แซ่บ <laughs> มันกินบ่แซ่บดอกบักยมหวานมันนั่นเปลี่ยนมันขม ก็ไปดูภาพบรรยากาศครับ
แกข่อยอยากเห็นบ้านอุ๋งอิ๋งถ่ายรูปให้กูเบิ่งแน่มันว่า
ถ่ายเอาติดอยู่ น้ำกินในถังพุ่น ในถังมันมีแต่น้ำแช่เย็นไว้
นี่ครับ เถียงก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนี่ครับ
นะครับเป็นการถมที่ถมปิดตำนานสระปิดตำนาน ดรสมพงษ์ไปด้วยเราก็คงไม่เห็นดรสมพงษ์อีกอีกนานเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไม่ได้เห็นดรสมพงษ์มานานแล้วนี่แหละครับ เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงแต่มีเหตุผลแล้วก็มีคุณภาพมีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องจัดเตรียมสถานที่ให้มันกว้างให้สมกับบ้านของซุปตานี่แหละครับบ้านหอบฝันหอบฝันมาแล้วเราก็ต้องหอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆเข้าบ้านแล้วก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนยังสงสัยเกี่ยวกับทำไมถึงไม่ทำประตูเอ่อไม่ติดประตูหน้าบ้านสักทีวันนี้ช่างนายเขาก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่า บ้านน้องเสร็จหมดแล้วแต่ว่าที่ยังไม่ติดประตูก็คือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยเราก็ ถมที่ทำนู่นทำนี่บางทีก็มีรถใหญ่เพื่อจะเอาไม้ล้อมมามาประดับหน้าบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเขามีความเขามีการวางแผนเอาไว้นะครับให้เขาปรับปรุงปรับภูมิทัศน์เสร็จเราก็จะได้เห็นประตูอันสวยงามแน่นอนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างถ้าทำตอนนี้รถใหญ่เข้าออกมันก็จะเหยียบทำให้พื้นปูนได้รับความเสียหายได้ก็รออีกนิดให้เขาปรับปรุงให้เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเห็นความสมบูรณ์ของบ้านหอบฝันหลังนี้เป็นอะไรที่สวยงามแน่นอนครับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆใครที่อยู่ไกลๆถ้ามีใจก็เข้าไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปให้กำลังใจราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งวันนี้บัตรราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นบัตรการกุศล เป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตมีอีกหลายคืนนะครับ คืนสุดท้ายก็เป็นหมอลำใหญ่เหมือนกัน ระเบียบวาทศิลป์ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสนุกเข้าไปอยู่หน้าห้านของสาวน้อย ขอให้ทุกคนได้รับความสุข ความสนุก ความสนานม่วนซื่นโฮเซลครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ